แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น
日本語に訳す。
อยากแปลภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่น
タイ語を日本語に訳したい。
อยากแปลภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทย
日本語をタイ語に訳したい。
อยากแปลภาษาเกาหลีเป็นภาษาไทย
韓国語をタイ語に訳したい。
อยากแปลภาษาเกาหลีเป็นภาษาอังกฤษ
韓国語を英語に訳したい。
อยากแปลภาษาจีนเป็นภาษาเกาหลี
中国語を韓国語に訳したい。